สว่าง
เออ
ขี้เปียกก็ยังกินมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
ใช้ผักหอมน่ะสิไปใส่ก้อยกุ้งนี่
เออ บอกให้เอาผักหอมมาเลยเด้อ
บอกตอนไหน จะบอกใคร
บอกเจ้า
บอกแม่นางหงหง
ผมไม่ได้อ่าน ผมไม่ได้อ่านขอความเสียงเพราะว่าเน็ตข่อยเบิดแล้วข่อยยังไม่ได้เติมเขาก็เติมออกมานี่
เอา จ้าขึ้นมากินจ้าสบายดีจ้ากินข้าวเด้
อู้คุยจะไม่ไล่บ่หัวไปว่ามันเบิดเข่าสิออกสิเกี่ยวเลย
อ
แล้วคือบ่หนึ่งมันเบิดนะ
หลาย
ยาป่าไม่ได้ใส่
มันแหละก็พูด
บ้านโคกขึ้นได้ป่า
น้อยสิอึดยังอีก
บอ
ฮะ
อีหยังก็อาจจะว่านะบอกให้ข่อยเอาหอมหยัง
เอาของหอมแดง
เออ
ผักบัวไง
หอมบัวได้เหรอ
เออ
โหมันได้เหรอ
เออ
ดูใบมัน
บัวหัวใบฮะเหล็ก
ใบมันดูหัว
หัว
ของเอื้อมันมีหัวเหรอ
เออ
มันฟ่อเบิดละ
มันเนียนฮะมันเบิดแล้ว
เนี่ยหน่วยซองกระตาน่ะมันฟ่อเบิดที่เจ้าให้น่ะก็ฟ่อ
โอ้ยังถือว่าอยู่
อันนี้ก็แจ็คสิได้แนวดูบอมันแวบสิเบิดแล้วเจ้าไปท่วงแล้วตะกี้เราบ่ได้แวบ แต่ข้าเจ้าท่วงนั่นแหละแวบงุ้มไม่ใช่กับแวบมันห่อยไปแนวหนาวนั่นนั่น
เจ้าก็ถือข่าวมาบอก
อ้าวปล่อยกับซื้อต่อมันนะไปจะกินกากเขาเฮ้ย
เด้อพี่น้องเด้อเด้อ
นี่เด็กอลืออยู่ในใจใส่กันได้นี่
เออ
เอาใส่
น่ะใช่แล้วก็ไปจากจับแล้วกินข้าวแล้วมันได้ใจไปเลย
อ้าวหอมมันว่ามันขี่นะจ๊ะ
น้ำมันเลย
กินข้าวจะเป็นตา
สวัสดีจ้าคุณแม่หงโหมาแล้วจ้า อาม่าสิปาดแต่อันนี้ก็อยากบ่ายนะเอาสิแตะ
บอ
อาม่ามีแต่ว่าจะปาดให้ได้ใจ
บอมีบอ
ว่ามันจะ
ใจแล้ว
ได้แล้ว
อืม
บอกก็สิไปเอาดอก
ใช่ มันใช่แล้ว
ใจแล้ว
ได้แล้ว
อืม
ยังเจ็บใส่อะไรไปเอาดอก
เอา
มันกินจะเกลือแล้ว
เออ
โอ้ยอยากเล่นน้ำเดี๋ยวไปลงเล่นปะ
ไม่ได้ไปตอนนี้
อืม
โอ้ยเห็นมันมาดึงมอยเอาให้เบิดนี่จะเอาไว้กระยา
ค่ะ
คุณแม่โฮโฮ
มันไม่แจ้งเนาะ
อืม อันไหนอันนี้
มันบอกเขา
จะจำนี้ อันนี้แก้ว เอา
มีแก้วอยู่
เจอกระปุก
จะกินนึ่งก่อยด้วยน้อง
เดี๋ยวจืดก่อยมาอยู่
ที่ก่อนนะ
ไปซื้อมา อ่ะซื้อมาให้พี่อ่ะไปซื้อมาให้คน
มาโลนึงพวก
หนึ่งมาโลหนึ่งจะกินทำไม
เอาหนึ่งกินแล้วว่าอยากดิ โลเท่าไหร่
อาทิตย์
โล 50 บาท 50 บาท
อ้าว 50,000 เอาซื้อที่ไหน
อากาศ
เอาคือมันถูกแต่แท้ เดี๋ยวบางคนนี่ถึงจิตใจเย็บจนว่าขี้ตีนออกจนหลอดเบิดยังให้ถึกอยู่
ก็ว่าเขาบริเหยียบ
ไปเหยียบ
เห็นได้แดง
เขาแขกจับเอา
พุ่งเอา
เขาเอาไม้หีดนะบอกไปมันทันสมัยเด้อเอาไม้หีดเด้อ เขาหีดเด้อ กินอา โอ้ยสิไหนเนี่ย พ่อใหญ่นะไปใช้มัน
ไม่ใช่ยัง
พ่อใหญ่สอนนอนที่ประสาทไปใส่มัน
ข้าวเช้าก็จน 10โมงแล้วพี่น้อง
จากยังไม่เห็น
จะมีฮะกับตลอดแต่บุษได้ไปหาหน่อไม้โอ้ยน้ำเกาะอาจจะเป็น บ้า
แล้วมื้อนี้กินข้าวจักเทื่อล่ะ
คอยถ้าได้กินคอยถ่ายมากินกุ้ง
จน10 โมงอ่ะมูท่าอ่ะนะ
โยมัวกระตือเนาะตัวเองก็บอกมูละคิดว่าตัวเองแซ่บกันนะเพื่อตัวเองมาแต่ปักซองเล่นอยู่นั่นนะ ตัวเองเขาว่าจะไปปักซอง
ไม่ได้ไป
ไป
เพื่ออะไรซื้อก่อนนะไปจ้ะ
แล้วเขาปังเนี่ย
มันแม่นเกาะอยู่บ่
อ้าว เขาก็อยากยังเห็ด
บ้านได้อามานั่น
แล้วเขาปัง
เขาแบบอยู่ไส
แต่ว่า อ้าว
ไม่ใช่ปะ
เขาก็ไปคุดเอาในบ้านเจ้าแล้ว
แล้วคือบ่ไปซื้อเอาอยู่บ้านทึมซะ
ไปหาอย่างมันคือ
เอาตลาดวันอาทิตย์นะสิวะ
มันคือน้ำแพง
ไปเปล่านะ
ก่อนนี้แหละ
จะไปหรือบ่
บอก
เขาก็ไปตลาดนี่ก็ได้มันใกล้
ไม่ใช่
ไม่ฟัง
มันคือบ่น้อยปากนะตอนได้ใกล้จะวะ
น้ำก็ไปจู้กันเลยเฮ้ย
ก็อาจใกล้ทั้งนั้นเนาะ
แมวโห
พอแล้ว
บ่แต่มันคุ้ม บ่อันนี้กันในใต้นะเอาลงบางลายเป็นกระสอบแล้วกินเบิดแล้วเลยในเนื้อนั่นสิได้เฮ็ดแน่บ่เดี๋ยวข่าวนี้สิปลูกไว้ใส่ ปลูกกันหน่อยเนาะ เอาอยู่นำเอา
โอ้โห
อาที่ปลูกไว้ใส่จ้ะ มีหมองปลูกด้วยจ้ะ
มันเก่าเลย
โอ้ยท่าน มันหยาหก ปลูกอยู่บ้านน้อย
เชียเนาะ
ง่ายไปตลอด
ง่ายแต่ว่า
บอกว่าคันอยู่บ้านหน่อยมันจะใครอยู่แต่ว่าต้องในห้างแนว ขัง
ไปปลูกที่เจ้าของตอนนั้นโอ้ย เนาะ
กินยากแล้วเนี่ยจะกินไปได้เลย ขึ้นมาเอา
เอาสิออกอยู่บ้านน้อยเดี๋ยวเนาะ
อ๋อบ่
ออกตัว บ้านนะทุกคน
กระลาดดีเดี๋ยวพี่น้องว่าออก ทำบ่ออกแล้วคอนมาทุบแล้วโลด
น้ำพริกกระดงเยอะ
เอ๊ะ
ป่าเนี่ย
อ๋อ มันไม่ได้แม่ป่าแพมเพิร์ด
บ้านโคกก็มีปลากินเนาะมัน ใส่มีที่ใส่ทุกคนมีกินอยู่ทางแคมของเนาะ
น้องนี่น้องนี่ น้องนี่ น้องกับไพ่
ว่าจะไปหาพระเจ้าแล้วก็คิดไปมา
เอาเลยเนี่ยนะ
สนใจตุ้มนะ
อะไรตุ้มกุ้งมันปองใหญ่ป่านบ่ป่าจังเขานะ
มันบอลฮูมันนี่เด้ฮูมันไหน
ปลาเลี้ยงบ่
ว่าจะไปหาพระเจ้าน้องกะ ปิ้งกินซะ
จะน้องกินกบจ้า
เอาแต่คือเฮ็ดคืออยากตายแค่เป็ดตัวนั้นนะ
เอาก็มันเอากับพื้นจ้องโต๊ะ
บอก เอ้ยคือว่าอยากตายดีภาพตายมือเล็กกูสิกิน
ลอย เพิ่งเวิบอยู่ที่มันที่มัน
ไปคือบ่เห็น
เอาไว้บ่เห็นเลย เงินแจก
เงินงามมือปิดอยู่นะ โอ้ยกันแดดเป็นตกกันมือเข่าในหน้าตายหมดเลย
เดี๋ยวโทษเกิดมาเจ้า
โคตรเนาะ
โทษเขา
ว่าโคตรน้องเต็มลืมอยู่โคตร
เนี่ย
มันแข็ง
ตอนนี้มันแห้ง
มันกันนะ นี่นะกับมันเรียกทำแบบเวียกเนาะ
เอา
อะไร
เปิดน้ำได้ โคตร
สีจะเลยบ่
เอามา
มันสิตกอยู่
อืม
สิแห่เจ้า ถ้ามันตกบ่ตกอีกทิศนึงก็สิแห่เจ้า
แห่ตาย
ให้ออกบ้านน้อย
มันบอยซ้อนมาแห่
แต่ว่าเป็นยอมทนบริแก่เนี่ยประจักษ์
เนาะ นี่มันปอบมันแล้ว เป็นว่าพี่ปอบมันแล้วบ้าไปเรื่อยๆเลยบอกแก้เนาะ
จนมันแห้งอยู่ที่เบิ้งอะไรไม่รู้จุกเนาะหลาย
ปิ้งปลานี่ยังตามย่อยแล้วเขากินนะ
ตามก็จนแห้งกู
ไอ้พวกซุปกับกุ้งง่าย
เออ
มันก็ได้ขวบกับเพิ่ม
หัวแต่9 โมงเดี๋ยวฮอด10 โมง
กุ้งคำเดินกับมาอยู่ จะป่านรู้จักเขาใส่มากินถึงมาข่าวของเรา
ในโลหนึ่งที่เรา ก็ซ้ำแดดมาจนเต็ม
คือจะบ่อยไปโลกตลาด
โอ้ยก็ใส่ กินบริใส่อันไปค่าย
เอาไปขายก็ได้ลาย
บอกเลย เวลาก็อยากจะลองพริกปลูกไปกินน้ำแร่
น้ำแร่ดูสิ
เนี่ยแข็งแรงเนาะ
กุ้งเป็นพยาน
น้ำไหล
ทำไม
คือที่เดินหาหากินไม่ถ่ายแข็งเบิด
มันเป็นพยานในแก้ม
แข็งบ่
อยู่ห่วยแต่มันเป็นพยานในแก้มมันนั่นโค้ง นอนที่ประสาทเลยตัวให้จะบอก เรียบร้อยคือขนมมาทำไม
จ้า
400 บาท
ปวดโพเนาะคลิปเลย
บุกอ่างเด็พี่น้องคลิปกระบอกขึ้น เบิ้งถ้อยกันแน่
มันไม่ได้เป็นแต่เบิ้ง มันก็เบิ้ง
ไม่ลงมาจะตุ๋ยสบาย เราต้องย้ายสถานที่ถ่าย นะ
ทำไมสวยเนาะ
เมื่อไหร่เราจะเปิดบ้านอาสักที
ขอบตายพรุ่งนี้เออมืออื่นมือฮื้อเนาะ
มืออื่นนะมืออื่นก็
ใส่อันนั้นเนาะ
เข้าวัด จำศีล
จะไปข้าวทั้งวันเหรอ
เออ
บ้านค่อยนั้น8 โมงเขาก็ฮื้อออกไปเพื่อแล้ว บ่แม่น8 โมงโมงแล้ว
เนาะ เราก็ไปกินข้าวที่บ้านอา ข้าวประดับดิน
ไปกินข้าวสากเหรอ
งานประสาทอีก15 วันใช่ไหม
ข้าวประดับดินบ่เนี่ย เก่าข้าวประดับดินเนาะ ไปลำลองกินข้าวสากบ่
เป็นทำเป็นคือสีแล้ว
มันเป็นแถวบม่วน
ข้าวก็อ้าวซื่อ
อ่านมึงด้วยเอาลองอ่านมึงดู
ๆอ้าว อ่านที่ซบติง ที่ซบติงแวบแวบแวบ
ติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว
ปิดไม่ได้ก็อ่านไปอยู่ มันยังหม่องทางมาแล้วคือจะมีแล้วบันนนละหุ่งขางครัวมันมีบางนั้นเฮ็ดพออันตัวหนาไว้ว่านี่คืออันนั่นจ้ะน้ำคืออ้างแต่ฝนตกหมดเลย
กับมือวานนี่นะ
อ๋อ ไม่รู้เป็นไงจ้ะ
อ้าว ยังบ่ให้
กับคนโตขาครัวน่ะ ลุ่ม ทางหน้าเจ้าน่ะมานั่น เมื่อวานนี่นะ
คนในใจมันสิตกในน้ำหมอกนะแห้งจนบ่เห็นหุ่งกลางคืนนะ
ตกในหันนะคานน่ะมานั่น เป็นยังว่าบ้านเจ้าน่ะมันมี
แม่แรง
แม่แรงเจ้าน่ะมันทาง
ก็เป็นแรงเนาะ
เนาะ
อืม
แม่ก่อนมันบ่ได้มีแม่แรงเด้อ
สิมันทางกันได้เฮ้ยมันเชียงน้อยมันป่า
บ่
มันหวยมันกล่องขี้หิน
คนมันไปน้ำมืด
อืม
มันมาตกมาหามาตกบ้านเจ้าเป็นตกบ้านข่อย
อืม
เครื่องในเขาเขาเจ้านะ
ออกแล้ว
เพียงเอวนี่
จ๋า
นะเขาไม่ได้วงนะ
มาแล้วขี่เจอในแคมเฮือนเลย
โอ
ลืมบอกมาให้เพื่อนเด้อ
้ย นี่ทางเหนืองามนะ
ไม่ในกล่องตึงนะ
เออ
ไปเห็นหน้ามันเราเหรอ
ร้าน
ร้านอะไร ลูกอะไร
ก็จะ
อ๋อ ต้องไปร้านมันต้องไป
เขาบอกหูเนาะหูแต่ว่าร้านเรา
ลูกกูจะแบบ
หลายคนอยู่
เมื่อการน้ำมัน
อืมผู้ชาย
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
อ๋อ โอเค
บาโรเบิร์ตนั่นดิ
จัก
ระเบิดใจ
อืม
ที่รถที่เป็นเบิร์ดนะ
บ่จัก
รถที่หนึ่งดังสีม่วงม่วง
จัก
ไปอยู่น้ำนู้น
เป็น
อิ่มแล้วนะ
ไม่ใช่ของชื่อก็ได้ลูกลายได้เนาะ
เดี๋ยวนี้กันจะเจ้าอย่ามาอยู่นี่กันนี่ยังบ้าออดนี่
บ่จัก
ในไซส์ของมาออนนะ
นี่นี่หน้าบ้าออดนี่
บ่
แขนดำนา
เป็นลำหน้า บางมอเมริเซอร์ บอก
ไป
บางมออเมริกัน
ในงูบอก
ไอ้พวกเป็นคนไทย อ๋อ ไอ้จะมีคนไทย
พวกคนไทยนางละมอน
เอามีคนไทยนะ
รู้จัก
พวกคนไทยในแต่นางละมอนนี่บ่
รู้จักแต่นางละมอน รู้จักแต่เสี่ยวคอยนั่นแหละ
เราเสีย
หลายแล้ว
อ๋อ
เจ้าได้เจอจากนางละมอนนางอันจ้ะ นางละมอนนางอัน
นางละมอนฮู้จัก นางอันน่ะบ่จักปานใด หากเห็นหน้าเห็นตาอยู่
ได้จะบ่จักนางอันนี่
ปะ พี่น้องเอ๋ย
นางเอเต็กได้ลูกพี่เพจกู
หาเว้าหาว่าเขาเจ้า เขาเจ้าเบิ่งอยู่นี่
อ้าว ก็ได้ลูกพี่เพจเฮ้ย แค่ลูกมันออกตัวหนึ่งสองคนเลย ลูกพี่เพจ เดี๋ยววันนี้ได้จ้ะ
โอเคพี่น้อง
ไม่ได้
เก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน บ่สุขสุขคนที่ไปติดตามทางช่องบ่าวเอื้อเฮ็ดขนมเทียนเด้อ
เพราะว่าลูกพี่แพทย์ แต่ก็ว่าลูกพี่เพจ
เนาะ เอานั่นบ่ จ้า